การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ลุกลามทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสม ผู้ป่วยขั้นวิกฤต และอัตราการเสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบรุนแรงทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของผู้คนในปัจจุบัน สภาพัฒน์ได้สรุปสถานการณ์ภาพรวมทางเศรษฐกิจในปี 2563 พบว่าอัตราการว่างงานยังคงอยู่ในระดับที่สูงขึ้น กลุ่มปริญญาตรีตกงานสูงสุดในรอบ 9 ปี ในไตรมาส 1 ของปี 2564 หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น 3.9% คิดเป็นมูลค่า 15.7 ล้านล้านบาท ท่ามกลางวิกฤตที่ถาโถมเข้ามา สิ่งที่เป็นภัยแฝงซ้ำเติมของคนในสังคม คือความเครียด ความกดดัน ความวิตกกังวล ที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ จนนำมาสู่ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น เช่น โรคซึมเศร้า การฆ่าตัวตาย องค์การอนามัยโลกได้รายงานจำนวนคนป่วยโรคซึมเศร้าเมื่อต้นปี 2563 มีจำนวน 264 ล้านคน ในขณะที่ประเทศไทยพบอัตราการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นจากปี 2560 คือ 4.94 ต่อประชากรแสนคน และ 5.33 ต่อประชากรแสนคนในปี 2561 กรมสุขภาพจิตได้เผยข้อมูลช่วง 6 เดือนแรกของปี 2562 พบว่าคนไทยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย 2,092 ราย และข้อมูล 6 เดือนแรกของปี 2563 ในช่วงที่โควิดเริ่มระบาด พบว่าคนไทยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย 2,551 ราย เพิ่มขึ้น 22% โดยสาเหตุอันดับหนึ่งมาจากปัญหาสัมพันธภาพ รองลงมาคืออาการป่วยกายและจิตใจจากสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งหากปล่อยไว้อาจก่อให้เกิดปัญหาลุกลามบานปลายได้ ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ได้ดำเนินการศึกษาวิจัย สถานการณ์คุณธรรมสังคมไทย ตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน เพื่อทำความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในมิติคุณธรรม ในปี 2564 ได้ศึกษาวิจัยสถานการณ์คุณธรรม ผ่านปรากฏการณ์ทางสังคม ควบคู่กับการติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้จัดทำเครื่องมือแบบสำรวจการประเมินความเครียดของคนในสังคม ผลสรุปจากกลุ่มตัวอย่าง 7,479 คน พบว่าผู้ที่อยู่ในภาวะปกติมีจำนวน 44.99% ผู้ที่เริ่มมีความเครียดปานกลาง 2.84% และผู้ที่เครียดมากจนต้องขอความช่วยเหลือ 2.17% และจากการติดตามสถานการณ์ทางสังคมตั้งแต่ต้นปี 2564 จนถึงปัจจุบัน พบว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีทั้งประเด็นด้านบวกและด้านลบที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของคนในสังคม โดยการแพร่ระบาดโควิดระลอกที่ 3 เริ่มต้นในเดือนมกราคม พบดาราดังจัดงานปาร์ตี้ มีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาเที่ยวผับย่านทองหล่อ จากนั้นจึงกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เดือนเมษายน มีข้าราชการนักการเมืองจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อกระจายไปหลายพื้นที่ในกรุงเทพและต่างจังหวัด รัฐบาลต้องประกาศยกระดับมาตรการโควิดควบคุม และออกมาตรการพื้นที่อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นทุกวัน เช่น การปล้น ชิงทรัพย์ ปัญหายาเสพติด การฉ้อโกงทางธุรกิจ การฝ่าฝืนมาตรการของสบค และการทุจริตโครงการภาครัฐ แต่ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น เรายังเห็นความโอบอ้อมอารี การมีจิตอาสา เช่น การแจกอาหาร การบริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมทั้งการส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทย การจัดการวิกฤตครั้งนี้ เราต้องปรับตัวเข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่ ทั้งในรูปแบบการเรียน การทำงาน การใช้เทคโนโลยีสื่อสาร การปรับรูปแบบการใช้ชีวิตด้วยการเปิดใจ เรียนรู้ ปรับตัว และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อไป